เกมเนี้ยกูไม่เห็นภูมิบุญทำเหี้ยอะไรนอกจากเดินไปไหนแล้วก็ตะโกนร้องให้เพื่อนช่วย
เอ้าก็เขาเอามาก่อน
ไอสัตว์กูเห็นเดินไปไหนอะโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนช่วยด้วย
เขาเอา โอ้ ก็ฝั่งนู้นเขาเดินมา
ช่วยทั้งเกมเลย
เราช่วยตลอดเลยแต่
อ่ะเดี๋ยวฟาร์มอย่างเดียวก็ได้ไม่ไปไหนแล้ว
<laughs>
โอ้ยไม่
เฮ้ยภูมิบุญภูมิบุญมันล่อไป 5 ตัวแล้วนะไม่แรงได้ไงอะ
โอ้
เฮ้ยผู้บุญ
ไม่เอาแล้วไม่ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูแม่งได้นะมึงดูศพกูดิอยู่ตรงเนี้ยมันยังตีเคียงอยู่เลย
เฮ้ยชีวิต
เอ้ยมึงดูศพกูตรงเนี้ยแล้วมันตีบูอยู่อ่ะ
ไม่เห็นมองดิดูเลือดอยู่นะเลือดจะหมด
ใช่ ใช่ไหมใช่ใช่ไหม
อ๋อเออวะ
โอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ตอนหลัง
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ไงวะบอส
วิไม่ชอบ
เมื่อกี้ตัวมันก็ถึงไม่ใช่เหรอ
ไอ้สัส
น่ากลัวจังเลย
ไอ้เหี้ยใช่ใช่ไหม
เฮ้ยเต็มเลยบนน่ะล้านตัวได้เพื่อนถอยเร็วถอยถอยเดี๋ยวนี้ถอยมึงยังจะวิ่งเข้าไปอีกกูบอกให้
ก็ถอย
ไม่
ถอย
มันก็ตายอยู่ดี
กูล่อให้ภูมิบุญแล้วเมื่อกี้
เออเมื่อกี้ก็ลอยไปเหมือนกัน
ถอยก็ถอย กีดูทรงก็ถอยก็รอแล้วแหละ
โอ้โหสบายแล้วไอ้สัตว์เสือกคิดตรงนั้นอีก
เฮียเลย สามัคคี มันสามัคคีถูกเรื่องมากเลยตอน
เฮ้ยเอาเว้ยเพิ่ง20 นาทีมาได้9 ตัวแล้วตานี้เหลวดึงสบายสบาย
เฮ้ยช่วยกูทีวิบอมกูที
โอ้ยกูโดนเปียกูโดนเปียกูโดนเปียมากี้กู
อมกูที ช่วยกูที โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยผู้มูลทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยมึงทำอะไรวะมึงทำอะไร
เอ้าก็มันหายไปอีกแล้วเมื่อกี้
มี2 ตัวให้ยืนอยู่มึงเลือกที่กระโดดลงไปตรงกลาง
กูต้องการล่างหรือกัน
ตื่นเต้นไปหน่อยดิ
นี่ภูมิบุญโคตรกากเลยเมื่อกี้
<laughs>
เฮ้ยดึงมันดิตอนนั้นอะ
ดึงพ่อมึงดิไอ้สัตว์ใจอย่างนั้นกูไม่ใช่มีแข็งไอ้สัตว์
เนี่ยไม่ต้องมีคนจับเคลก็ได้กันกูก่อนมันเข้ามาหากูเยอะมากเลยเว้ยทั้งเลอบองทั้งสเวนทั้งไบอาร์3ตัวมันวิ่งยัดใส่หมดเลย
เมื่อกี้กันแล้วกันได้แค่นั้นน่ะ
เออว่ะ
กันกูกับเจมอ่ะกูกับเจมแรงเว้ย2 คนน่ะ
ได้ได้ได้ ได้ได้ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้พี่ชาย
กันได้คนเดียวเอาแบบรอดแน่นอนอ่ะกันได้คนเดียว
พ่อไอ้เหี้ยนี่
กู ว่าไม่ดีอ่ะเออชอบตรงมันมีเม็ดข้าวเนี่ยแหละเหี้ย
เอ้ยพวกมึงกระโดดแล้ว
แต่
เฮ้ย
แต่
ชอบชา
แต่ไม่มีเพื่อนเลย
รู้สึกว่า
หลังๆกลายเป็นชอบชาโคละ
อันอื่นมันเลี่ยนเลย
โอ้ยโอ้ยช่วยกู
เฮ้ยเอาให้ได้ภูมิบุญถอยภูมิบุญ
ช่วยกูก่อน
ตายแล้วตายแล้วโดนสโลว์โดนสโลว์อยู่
อมกูที
โอ้โหโทษเลยว่ะเมื่อกี้จะถึงเคลอยู่แล้วนิดเดียวเอง
จะถือเหี้ยหรอ
มันต้องไม่ไปแล้วภูมิบุญเมื่อกี้มันเดินไป
ไอ้สัตว์ หันไปสวนดิดึงมันดึงดิดึงสองดึงทำเหี้ยอะไรสักอย่างหนึ่ง
เออต้องอย่างนั้นแหละต้อง
นั่นแหละ
ไอ้วิบฆ่ามันหนึ่ง
อย่างนั้นแหละต้องอย่างนั้นแหละ
วิบวิบวิบ
วิบ
สวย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 
เลีย
วิบหนึ่ง
วิบ
สวย
เลีย
วิบเลียเลีย
สวย สวยสวย
ไอ้เหี้ยวิบเก่งกว่าภูมิบุญเยอะเลยสัตว์
ต้องอย่างนี้สิวะ
ซ้อนตรงนี้หน่อยซ้อนตรงนี้หน่อย เดี๋ยวมันต้องเดินมาเก็บกูแน่ น่ะมาแล้วเห็นปะ
มึงเป็นขยะแว่นมันต้องลง
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แล้วมาเต็มเลยมาเต็มเลยไปอยู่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 กูเดินช้าไปดึง
ตายก่อน
โอ้
ไป
ไอ้ กูไอ้สัตว์เลย กูเห็นแล้วกูท้อว่ะกูหวังพึ่งอะไรมึงได้บ้างวะ
ตังกูรู้แค่นั้น
เยอะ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 
ไม่ช่วย
หายแล้วพวกบุญ
ถ้ามันไม่กลับ
เฮ้ยภูมิบุญ
ไม่เป็นไรเว้ยทำดีแล้วทุกคน
เขาว่าทำดีกัน4 คนมึงทำเหี้ยอะไรภูมิบุญ
ไม่เป็นไรเว้ยไม่เป็นไรเว้ย
ไปยืนทำเหี้ยอะไรอยู่ตรงนั้นวะ
ไปยืนทำเหี้ย
กูไม่เข้าใจเลย
ว้ายเรือบ้องอีกแล้ว
โอ้มึงอีกแล้วเหรอ้
โอ ย
ร้อง ได้ร้องทั้งเกมเลยเดี๋ยวกูดันให้
ดึงให้โดนซาย่าได้ไหมอะ นี่จบ
ของไม่ยากเลย
ฮึบ
ง่ายมาก
โอ้โห แปดแล้วนะ
อะไรนะ
เรียบร้อย
เนี่ยกูกลัวไอ้เหี้ยเนี่ยสายย่าเนี่ย
เอ้าไม่มีอาฮะอันติไม่มี
เอาภูมิบุญไม่มีอันตีไอ้สัตว์
โอ้ยหาย
โอ้ยสบายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไม่ทันละบอส เฮ้ยมึงไม่เหรอ
มีพอดี แต่นี่โจมันดุ
เฮ้ยมังกรมังกร
มังกรรอก่อน
มังกรตัวสี่เว้ย
ทำไม27 วิเลยเมื่อกี้ทำไมเลสไปแล้วกลัวมันเนี่ย
โอ้โห ไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย
เออ